ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะนำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปกครองเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สนธิกำลังเข้าจู่โจมตรวจค้นสิ่งของต้องห้ามอาวุธและยาเสพติดภายในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ วันนี้นะคะในช่วงเวลาตีห้าครึ่งนะคะที่เรือนจำจังหวัดมหาสารคามนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายวัฒนาพิพิธภัณฑ์
จุดที่สามก็ตรวจ
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม
กายตรงจุดที่
สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
เรือนนอนสี่นะครับแผนฝึกวิชาชีพ ทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ปกครองเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนและเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เข้าจู่โจมตรวจค้นภายในพื้นที่เรือนจำจังหวัดมหาสารคามเพื่อตรวจหาสิ่งของต้องห้ามสิ่งเทียมอาวุธอาวุธและยาเสพติดตามมาตรการป้องกันดูแลความสงบเรียบร้อย
และผลจากการตรวจสอบนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะไม่พบสิ่งของต้องห้ามแต่อย่างใดค่ะซึ่งทางเรือนจำจังหวัดมหาสารคามก็ได้กำหนดมาตรการป้องกันดูแลความสงบเรียบร้อยรวมถึงเรื่องปัญหายาเสพติดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุที่สร้างความเดือดร้อนไม่ให้มีปัญหายาเสพติดในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามค่ะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจกับเรื่องภายในเรือนจำเป็นพิเศษ
ใช่แล้ว
การจู่โจมครั้งนี้ที่ใช้คำว่าจู่โจมเพราะไม่มีการแจ้งล่วงหน้า
อืม ค่ะ
ก็เข้าไปตรวจกันตั้งแต่เช้ามืดเลยปรากฏว่าทางมหาสารคามก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ